รับรู้เองนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องของเราแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้ผมก็มีการปรับพอร์ตกองทุนรวมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าปรับอะไรบ้าง ท่านใดอยากได้การปรับพอร์ตแบบอัปเดตนะฮะ ทันใจ รวมไปถึงบทวิเคราะห์นะครับ ม- มีให้อ่านไม่เยอะหรอกนะฮะ แล้วก็คลิปสัมภาษณ์ต่างๆนานานะครับ อยากจะซื้อกองทุนรวมอีกหน่อยเนี่ย Merchant Partner ก็คงมีออก ไปซื้อ อี ที เอฟ Bitcoin ได้อะ กลต.เขากำลังจะอนุญาตแล้วนะครับ ให้ Ultra High Net Worth เนี่ยไปซื้อนะฮะ ก็จะซื้อผ่าน Merchant ก็ได้ ในอนาคต Merchant ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ก็มานะครับ รับข้อมูลข่าวสารนะฮะ ใน ไลน์ Official ของ Merchant ก็ได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานั่งอัปเดตให้ฟังนะครับว่า เอ่อผมมีการปรับพอร์ตกองทุนรวมอะไรนะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อน สองวันก่อนเนี่ย ผมเพิ่งปรับขายหุ้นยุโรปกับกองน้ำมันไป ก็ยอมรับว่าขายหมูไประดับหนึ่ง <laughs> แต่ยังไม่น่าจะขายหมานะฮะ แล้ววันนี้ก็มีการปรับกองแล้วนะครับ อ่า อ่า นะครับคุณอาคิระบอกว่าเวียดนามกับจีนตอนนี้อันไหนน่าเข้ามากกว่ากัน ผมว่าถ้าถามว่าอันไหนน่าเข้ามากกว่ากันเหรอ ผมว่า safe safe เอาเวียดนาม safe safe นะ safe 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 เพราะว่าจีนมันก็จะมี จริงๆแล้ว จริงๆก็พูดยากจีนก็ได้ เพราะว่าแม้ว่าทรัมป์จะชนะการเลือกตั้งเนี่ย เอ่อถ้าย้อนเวลากลับไปตอนสมัยปีที่ที่ทรัมป์ชนะเลือกตั้งใช่ไหมครับ เมื่อแปดปีที่แล้วเนี่ย ก็ปีสมัยปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับ ตอนนั้น ตอนนั้น ตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่รู้ฤทธิ์ทรัมป์กันก็ได้ ตอนนั้นจีนก็ไม่ค่อยลงนะครับ เอ่อผมก็เลยไม่แน่ใจว่าครั้งนี้เลือกตั้งเนี่ย เอ่อ จีนจะต้องมานั่งตกใจกับเรื่องทรัมป์หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าทรัมป์เขาจะเป็น wide spread wide spread ก็คือการขึ้นภาษีในวงกว้างนะครับ ก็อาจจะมีเล่นจีนหนักหน่อย แต่ก็เอาทุกคนเลยนะครับ เพิ่มภาษีทุกคนเลยเนี่ย ดังนั้นประเทศอะไรที่มีการส่งออกไปยังอเมริกาเยอะ มันก็จะได้รับผลกระทบหมด เวียดนามก็ส่งออกไปอเมริกาอย่างเยอะนะครับ ราวๆประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างหนักก็ได้ ไทยเองก็มีส่งออกไปอเมริกาเยอะ บริษัทที่ส่งออกไปอเมริกาเยอะ อย่างเช่น Delta เค ซี อี อย่างเงี้ย ก็อาจจะหนักหน่อย ถ้าทรัมป์มานะ ถ้าทรัมป์มา ครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันก่อนนะครับสำหรับ อี ที เอฟ นะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็น bull signal ต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดมี fund flow เข้ามาในพวก Bitcoin Future Base อี ที เอฟ ลุยต่อเนื่องนะครับ peak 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 ของแบบนี้นะอย่ามาขวางทางรวยนะฮะเราจะไปกันต่อนะครับ ก็ดูเหมือนจะไปต่อนะครับ อี ที เอฟ นะของ Bitcoin นะครับแต่อันนี้มันเป็น future นะครับ Future Based อี ที เอฟ อ่าก็น่าจะวิ่งต่อไปนะครับ ถัดมาเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนเขาก็ไม่ได้อะไรนะครับเขาก็ยังคงเล่นกับธีมนี้ว่า ก็รู้ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็รู้ว่าไม่ลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ แต่รู้ว่าปีนี้ยังไงก็ลดนะครับฉะนั้นความคาดหวังเรื่องดอกเบี้ยมันก็มาอยู่ในบริเวณที่สมเหตุสมผลก็คือลดดอกเบี้ยในปีนี้ สาม ครั้งนะครับในปีนี้ สาม ครั้งนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นอเมริกาตอนนี้ก็แข็งแกร่งมากนะครับ ผ่านมาแล้วนะครับกว่า สองร้อยหกสิบห้า วันที่ไม่ได้มีการปรับลดลงเกินกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นระยะเวลาที่เนิ่นนานมากนะครับ ที่ไม่ได้ลงเยอะขนาดนี้เขาเข้าใจความหมายนะ คือมันเป็นวิธีการรูปนี้คือวัดระยะเวลาที่คุณไม่ได้ลงเกิน สองเปอร์เซ็นต์มาเนี่ย มันได้มาประมาณ สองร้อยหกสิบห้า วัน ซึ่งจำนวน สองร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยถือว่ายาวนานที่สุดตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตลาดหุ้นอเมริกาค่อนข้างอยู่ในระหว่างที่แข็งแกร่งสุดขีดนะครับ ความแข็งแกร่งตรงนี้ก็มาพร้อมกับอะไร มาพร้อมกับ earning dive นะฮะ เขารู้ว่าหุ้นอเมริกาไปต่อเพราะว่า earning นะครับ แล้วก็สมเหตุสมผลด้วย เขาบอกว่าแม้ว่าคุณจะเห็น NASDAQ เนี่ย มันปรับเพิ่มขึ้นก็จริง นะครับ NASDAQ ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าหุ้นอันไหนที่ earning ไม่มานะครับ ก็คือเขาก็ไปแยกออกมาเป็นดัชนีนะครับทำออกมาเป็นดัชนีพวก non profit นะครับ profitable นะครับ profitable เนี่ยก็เป็นพวกที่ไม่บริษัทเทคที่ไม่มีกำไรอ่าหรือกำไรน้อยอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย non profit เนี่ย ปรากฏว่าหุ้นมันก็ลงเห็นไหมหุ้นมันลงนะแต่ NASDAQ ไปขึ้นต่อเนื่อง ก็แปลว่ามันขึ้นเนี่ยด้วยบริษัทที่ทำกำไรได้จริงๆนะส่วนบริษัทไหนที่ทำกำไรไม่ได้ก็ไม่ make sense ใช่ไหมก็ที่จะขึ้นก็ลงไป นะครับก็แปลว่าดัชนีตลาดหุ้นอเมริกาแม้ว่ามันจะขึ้นจากบริษัทไม่กี่บริษัท แต่มันเป็นการขึ้นด้วยบริษัทคุณภาพ นะแพงแล้วแพงอีกได้ เพราะเขาเชื่อว่า e a r n i n g จะเติบโตต่อไปเรื่อยๆ คุณโบ๊ทโบ๊ทบอกว่าถามว่า บี ที ซี จะขึ้นได้เท่าไหร่ ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณเดือนที่แล้วผมก็แทงไว้แล้วว่ายังไงก็ all time high ถูกป่ะ แต่จากวันนี้ผมไม่รู้ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนที่ ไม่ได้เป็น genius นะฮะแล้วก็เชื่อว่าก็ไม่ได้เป็นคนที่ไม่คิดอะไรนะผมเป็นคนตรงกลางนะครับ คือคิดมากนะฮะ ฉะนั้นคุณจะเห็นแต่น้ำตาของผมกับ Bitcoin นะครับ ก็อย่าถามผมเลยว่ามันจะไปถึงไหน นะเพราะผมไม่รู้นะหนึ่งผมไม่ใช่ genius ผมไม่ได้เป็นคนที่ซื่อบื้อนะฮะ <laughs> งั้นผมก็จะไม่รู้ว่า Bitcoin จะไปไหน อาจจะต้องไหว้วานคุณโบ๊ทเนี่ย ลองถามท่านอื่นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมก็เชื่อในเรื่องของเรื่องหนึ่งว่า asset class อะไรก็ได้ก็ตามที่ขึ้นด้วยความชันสูงปรี๊ดแบบนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วก็จะจบไม่ดี นะครับ จะจบไม่ดี ผมก็ยังเชื่อเช่นนั้นอยู่ของผมเหมือนเดิมนะแต่ก่อนที่มันจะจบไม่ดีมันอาจจะขึ้นไปชิบหายวายวอดเลยก็ได้ แต่ซึ่งผมก็มองว่าไม่ make sense กับเรื่องของสภาพคล่องในปัจจุบันที่มันไม่ได้เยอะอะไรแบบนั้น นะครับ ก็ ก็ก็คิดแบบคนคิดมากไง คิดแบบคนคิดมากก็ไม่ได้ตังค์ นะครับ อ่ะ ต่อแน่นะนะครับเราลองมาดูกันนะครับว่าตอนนี้ภาพของ earning dive เนี่ยรูปนี้ผมชอบมากเลยนะ มันชัดเจนนะครับว่าตั้งแต่ไตรมาสสี่ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่า earning นะฮะนะครับ earning growth ของหุ้น growth stock ก็คือพวกหุ้น tech เนี่ยเห็นป่ะมันดีกว่าพวก value ก็คือพวกหุ้นโบราณโบราณ เห็นไหมไตรมาสสี่ที่ผ่านมาก็ growth สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่แน่ใจว่า growth แบบ quarter per quarter หรือเอ่อ year on year นะครับ แต่เขาก็พยากรณ์กันว่าไตรมาสหนึ่งปีนี้ไตรมาสสองปีนี้ไตรมาสสามปีนี้เห็นป่ะแม่งจะมาด้วย growth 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 และก็ growth แปลว่าหุ้น growth ก็คือพวกหุ้น tech earning มันจะดีงามพระรามเก้าทุกๆ ไตรมาสจากนี้เป็นต้นไปคือพลิกฟื้นจากเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะที่เกิดเรื่องของ Tech Layoff พอ Tech Layoff ไล่งานคนออกใช่ไหม ปี สองพันยี่สิบสาม มันก็ลดภาระค่าใช้จ่ายได้ละ Earning ก็เลยเริ่มมา แล้วตอนนี้มันก็เก็บเกี่ยวออกดอกออกผลเต็มแม็ก นะฮะ ขอประชาสัมพันธ์อยู่อีก สองสาม เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือ เรื่องนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจหุ้นกู้นะครับ ผมมองว่าตอนนี้ ตัว Merchant เราก็มีอยู่ใน shelf ที่จะมาเสนอขายท่านเนี่ย ก็มี ที ที ซี แอล เอ็ม คิว ดี ซี นะมีชีวาไทย มี ที ไอ พี พี มี Major Development เอ็ม เจ ดี เอ็ม เจ ดี ดอกเบี้ยดุหน่อยนะ นะครับ ก็ มันเป็น B Double B Stable มีหลักประกันนะครับ แต่ว่าถ้าในนี้ที่ผมคิดว่ามันดูถ้าเป็นผมนะ ผมคิดว่า ที พี ไอ Poline นะครับไออย่างแรกเป็น A stable เครดิตค่อนข้างโอเค ดอกเบี้ยเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเหมาะสมนะฮะ เป็นเกรดดอกเบี้ยที่ดีนะครับ แต่ถือต้องถือนานไปหน่อยอ่ะอันนี้ก็อันหนึ่งนะแต่ สี่เปอร์เซ็นต์มันก็ดีกว่าถือพันธบัตรรัฐบาลไทยว่า แล้ว ที พี ไอ ที พี ไอ Power เนี่ยนะครับ ที พี ไอ พี พี เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคในแง่ของ balance sheet นะครับ ผมชอบนะ ถ้าใครอยากจะแบบสบายๆ ก็ไปเรื่อยๆ ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ก็ ที พี ไอ พี พี นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเอา high yield จริงๆ ผมก็ยังเชื่อใน เอ็ม คิว ดี ซี นะครับ สัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์หน้าผมจะมีไปทำไลฟ์ กับ เอ็ม คิว ดี ซี ยังไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตให้ผมไปไหมนะ ผมกำลังอยากจะขอพบกับผู้ที่ ผมอยากคุยที่สุดใน เอ็ม คิว ดี ซี ซึ่งมันจะมีผลต่อตัวบริษัทเขาเองนะครับ ก็ผมก็อยากให้ อยากได้ไปคุยกับผู้บริหารเกี่ยวกับ เอ็ม คิว ดี ซี นะครับ นะครับอ่าทุกคนก็จะได้เข้าใจ เอ็ม คิว ดี ซี ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับอ่านะครับ อาทิตย์หน้าครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ผมจะไปไลฟ์นะฮะ ที่ Forestier นะครับไปไลฟ์ให้ดูนะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ของ เอ็ม คิว ดี ซี มันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ณวันนี้นะครับถ้าเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับแม้ว่าสถานการณ์ของภาพอสังหาโดยรวมทั้งหมดในประเทศนี้มันยัง ดูอึมครึมเหนื่อยๆยอดโอนไม่เข้าเป้าอยู่นะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่า เอ็ม คิว ดี ซี โอกาสต่ำมากที่จะเกิดการ default ใช้คำว่าโอกาสต่ำแล้วกันต่ำมากเดี๋ยวมัน เดี๋ยวพลาดขึ้นมาเดี๋ยวซวยนะครับก็มีโอกาสไม่เยอะที่จะเกิดการ default นะครับ แม้ว่าตอนนี้ ยอดโอนอย่างของ Forestier เนี่ยก็อาจจะดูตึงๆมืออยู่นะฮะต้องลุ้นทุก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 สัปดาห์ นะแต่ก็แต่มันก็จับต้องได้อะผมก็คิดว่าจับต้องได้หนึ่งปีเจ็ดเดือนผมว่าเขาเอาอยู่เราก็เอาหนึ่งปีเจ็ดเดือนครับดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าคุณจะเอาเป็นสาย safe ที พี ไอ พี พี ครับดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ สี่ปีเก้าเดือนผมว่าโอเค ที พี ไอ พี พี นะฮะก็จุดเด่นอยู่ที่อะไรนะครับก็เป็นเขาเน้นไปที่ ตัวผู้ประกอบการโรงไฟฟ้าพลังงานเชื้อเพลิงนะครับเขามีรายได้ ที่ค่อนข้างแน่นอนนะฮะจากการทำสัญญากับการไฟฟ้านะครับกระแสเงินสดเนี่ยค่อนข้างแน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีกระแสเงินสดที่แน่นอนถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่อง operation นะครับก็จะก็จะยากมากที่จะเกิดปัญหาเรื่องของการ default นะครับสภาพคล่องเขาน่าจะคุมได้ cash flow เขาน่าจะจัดการได้ดี นะครับฉะนั้น ที พี ไอ ที พี ก็เป็นอันนึงที่ผมคิดว่าสบายใจในช่วงเวลานี้ถ้าคุณจะเอาอีกตัวหนึ่งก็ เอ็ม คิว ดี ซี ส่วนทางเรื่องอื่นๆก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวอะไรมากมายโตโยไทย ที ที ซี แอล หรือชีวาไทยหรือจะ เอ็ม เจ ดี ก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เผอิญว่าผมทำการบ้านมา เอ็ม คิว ดี ซี กับ ที ไอ พี พี ไงแล้วผมคิดว่าผมสบายใจที่จะแนะนำ นะครับก็ลองดูได้นะครับท่านใดสนใจมีคนบอกว่าสนใจ เอ็ม คิว ดี ซี ก็ติดต่อผมมาได้ครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เก้า สอง นะครับ แล้วก็หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ของ ไลน์ Official ของ Merchant ก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าไปถามเขาเลยก็ได้นะครับเนี่ย ไลน์ Official ของ Merchant สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ